สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับอิ๋วรวมรถมือสองคุณภาพเกรด เอ มาอีกแล้วนะคะ จัดมาอีกหนึ่งคันรีวิวให้เห็นอีกหนึ่งคันอัปเดตรถสวยๆ สภาพน่าใช้งานมือสองแต่ได้สภาพป้ายแดง จัดไปเลย บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า สาวก Honda นะ แล้วก็รถสายครอบครัวนะ ใครมีครอบครัวนะที่ชอบเดินทางชอบท่องชอบเที่ยวนะ คันนี้บอกเลยโคตรจะตอบโจทย์ไมล์น้อยเพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น แล้วยังได้ปีใหม่ๆนะนะคะ ยังได้ปีใหม่ๆใช้งานน้อยนะคะ ราคาหันจากป้ายแดงลงมานะคะ เกือบครึ่งเลย เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีประวัติดีพี่จัดเลยฟรีดาวน์นะคะนะคะอ่าคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพามาดู เดี๋ยวจะพามาดูสภาพเดิมๆ สภาพดีๆนะคะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะนี่นะคะ เราเน้นความเดิมนะ ซื้อมือสองเราเน้นความเดิมพี่ซื้อรถใช้แล้วเราต้องเน้นความเดิมเราต้องดูดีๆนะการจะซื้อรถสักคันนะ เราจะใช้ยาวๆไปอีก ห้า ปี หก ปีพี่ เราต้องดูรถดีๆ คัดรถดีๆนะคะ รถสวยๆ รถเกรด เอ นะคะ ซื้อไปแล้วต้องมั่นใจสบายใจพี่นะคะ ถ้าถ้าซื้อไปแล้วนะคะ เสียเงินไปแล้วยังต้องเสียใจเสียความรู้สึกอันนี้ก็ไม่โอเคถูกต้องไหมนะคะ แต่ซื้อรถกับอิ๋วนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะพี่บอกเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังนะ รถพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่รับไม่ตรงกับเล่มเราไม่เราไม่รับนะคะ เราไม่มีรับรถกรอไม้นะไม่เอานะคะ ไม้แท้เท่านั้นพี่จ๋ามาเท่าไหร่บอกเท่านั้นสภาพเป็นแบบไหนเรารีวิวให้เห็นนะคะ เพียงแต่นะคะเรานะคะมีการอาจจะเก็บงานเล็กๆน้อยๆอันนี้เรื่องทั่วไปนะคะ แต่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนพี่นะคะ สีสีเดิมแน่ๆเราเน้นนะคะ เราเน้นรถเดิมนะคะ เน้นรถคุณภาพ เน้นรถเกรด เอ ช่วงล่างต้องเดิมๆเกียร์ต้องเดิมๆนะคะ แล้วก็ หลังคงหลังคาเนี่ยต้องไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้บอกเลยนะ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะพี่ เครดิตดีประวัติดีบัตรประชาชนใบเดียวพี่ถือมานะคะ ฟาสเคสให้ได้ภายในหนึ่งวันรับรถได้ภายในวันได้เลยพี่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ ออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยพี่หานะคะ บอกเลยงานนี้นะ ถ้าใครพลาดคันนี้ไปนะเสียใจเลย ถ้ากำลังมองหารถครอบครัวแล้วนะคะ ไม่อยากได้รถที่ขนาดใหญ่มากนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะพี่อ่าเดี๋ยวอิวพาดูนะ สภาพนะ สภาพความเดิม สภาพความสวย สภาพความกริบของน้องบอกเลย ถ้าเห็นแล้วอดใจไม่ไหวแน่นอนนะคะ ถ้าถ้าชอบแล้ว อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ติดต่อช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หรือฟาสฟาสเข้ามาเลยสายด่วนหาอิวเลย ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ พี่จ๋ารีบเลย รีบกดให้ไวเลยนะคะ จับให้ทันจองให้ทันพี่คันนี้ใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนอิวเอาหัวรับประกันนะเอาหัวเป็นประกันเลยคันนี้อย่างสวยจริงๆนะคะ พี่นะคะ ซื้อไปนะไม่ผิดหวังนะไม่ต้องดาวก็ได้นะคะ มั่นใจในตัวเองไม่ต้องดาวเอกสารไม่ยุ่งยากเรามีสถาบันการเงินนะอ่า รองรับมากกว่า สิบ สถาบันนั่งรอลูกค้าเลยนั่งรอพี่ๆ เอฟ ซี เลยพี่เข้ามาหานะติดต่อหาอิ๋วเข้ามาอยากดูรถตัวจริงนะพี่จัดเลยนะคะเจอกันได้ที่มีนบุรีนะถนนเสรีไทยนะคะ ซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งพี่จ๋ามาเจอกันนะคะอ่ะมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเรามาดูสภาพความเดิมของน้องเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะเริ่มต้นจากด้านหน้าของตัวรถกันนะคะไฟหน้าเห็นไหมคะนี่อยู่ให้ดูใกล้ๆพี่ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับได้ไฟ bi-beam แอล อี ดี เข้ามาให้เรียบร้อยพี่จ๋านะคะตัวไฟเป็นหลอดลูกแก้วได้เป็นไฟซีนอนให้เรียบร้อย กระจังหน้ากระจังหน้าโครเมียมกระจังหน้าโครเมียมแท้ๆพร้อมกับโลโก้แท้ Honda ให้มานะคะไม่มีถอดเปลี่ยนไม่มีอะไรของปลอมให้มาแน่นอนของเทียบเราไม่เอานะคะอันนี้สภาพอย่างเดิมอย่างกริบอย่างแกมนะคะเห็นไหมจ๊ะนี่รอยร้าวไม่มีนะรอยแตกลายงาคราบเหลืองคราบไอน้ำไม่มีนะนะคะการที่รถมันจะมีคราบไอน้ำเราต้องรู้นั่นเราสันนิษฐานได้เลยว่าถ้าเกิดไฟมีคราบไอน้ำแสดงว่ามันต้องมีรอยแตกรอยร้าวน้ำมันถึงจะเข้าไปได้แต่ของเราเห็นไหมสภาพนี้สภาพแรกเข้าเลยนะคะสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะพี่จ๋าไม่มีไอน้ำไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะยังใสยังใหม่ยังกริบอยู่เหมือนเดิมพี่นะคะนี่เห็นไหมฮะพร้อมกับนี่ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะออกแบบเก๋ๆสวยๆนะคะสีโครเมียมสีขาวสีดำตัดกันได้อย่างลงตัวนะคะตามสไตล์สไตล์ตามสบายสไตล์ Honda พี่นะคะอ่ะมาดูมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าสภาพเดิมๆด้านข้างนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่จ๋าเนี่ยรอยตรงนี้ไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะคะแนบชิดสนิทกันนะคะสันนิษฐานได้แล้วนะคะว่ารถของเราเข้าหน้าไม่มีนะคะสภาพเดิมชนหนักด้านหน้าไม่มีถ้าเกิดมีการเปลี่ยนสีนะมีการทำมานะมันต้องไม่แน่ไม่ชิดขนาดนี้ซุ้มล้อเห็นไหมคะซุ้มล้อซุ้มล้อแท้ๆจากโรงงานนะคะล้อแม็กนะคะสี two-tone แม็กแท้จาก Honda นะคะรมสีดำพร้อมกับตัดกับสีโครเมียมเป็นแม็กลายสวยเลยนะคะสี two-tone ตัวน็อตนะคะตัวน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวนะคะพี่บอกเลยนะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรมาเลยยางได้เป็นยางขอบสิบหกพี่คะอ่าได้ยางขอบสิบหกใช้งานได้อีกยาวๆอยู่นะนะคะยางยังเหลืออีกยาวๆเยอะๆพี่ไม่ต้องซีเรียสได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ถ้าตัวยางนะ ถ้าตัวยางไม่ชัดเอ่อถ้าตัวยางไม่ชัดไม่โอเคโอ้โทษที ได้ยางปี สิบเก้า มาพร้อมกับตัวรถพี่ขาถ้ายางสภาพไม่โอเคนะ เดี๋ยวเราดูแลให้ เดี๋ยวอิ๋วดูแลให้พี่ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะ เข้ามาดูด้านในเห็นไหมอยากให้เห็นมากโช้คแท้นะ แท้ๆเลยไม่มีเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ ไม่มีขยับตรงไหนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนพี่วางใจสบายใจได้ช่วงล่างเหนียวแน่นหนึบนะพี่ แล้วเครื่อง หนึ่งจุดห้า เครื่องเนี้ย อ่า หนึ่งพันห้าร้อยซีซี ขับในเมืองก็ประหยัดขับทางไกลก็ประหยัดพี่บอกเลยนะคะ ตอบโจทย์นะ ยุคนี้สมัยนี้นะ ใช้งานอะใช้ของเราก็ต้องคิดนิดนึงนะพี่สภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดแล้วประหยัดแล้วได้ของดี เราก็ต้อง ภูมิใจพอใจใช่ไหมมันก็ต้องตอบโจทย์เราจะคิดอะไรเราจะเราจะซื้อเราจะใช้อะไรเราต้องคิดนะช่วงนี้นะต้องรอบคอบนิดนึงคันนี้บอกเลยตอบโจทย์นะนะคะไปเที่ยวไกลๆได้ทั้งครอบครัวพี่ขานะคะกระจกมองข้างนะมีมาให้แล้วนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นกระจกพับออโต้นะนะคะพับเก็บระบบด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติพี่จ๋านะคะกันลายมือจับเห็นไหมเราติดกันลายมาให้เรียบร้อย แท้ๆเลยจาก Honda เป็นรุ่นของ บี อาร์ วี มาตรงรุ่นดูขอบนะคะดูขอบประตูนะโครงสร้างของประตูแผงประตูข้างนะคะแผงประตูข้างยังเดิมๆนะคะลำโพงโอ้โหดอกอย่างใหญ่เลยพี่จ๋ามีมาให้สองดอกนะเครื่องเสียงอย่างแจ่มบอกเลยคันนี้นะพี่นี่แผงประตูยังเดิมๆอยู่เลยนะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะดีไซน์ลงตัวโอ้ตรงนี้สวยนะเนี่ยใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะแล้วก็มือจับนะมือจับค่อนข้างที่จะเหมาะมือพี่จ๋าอ่ะให้ดูชัดๆโครงประตูนะไม่มีเปลี่ยนประตูแน่นอนประตูแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์นะคะนี่ให้ดูกันชัดๆรอยตรงไหนมันมีรอยขยับไหนอยู่ให้ดูชัดๆเลยนะคะเอาให้เหมือนมาดูรถเองเลยเอาให้เหมือนมาดูรถเองเลยคันนี้นะ สภาพด้านในก็ยังสวยๆแจ่มๆนะพี่จ๋าเห็นไหมอย่างสวยอย่างงามเบาะแท้แน่นอนตึงๆนะพี่อ่ะ ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องไปทำอะไร อีกแล้วนะซื้อไปก็คือใช้งานได้เลยครับออกจากที่นี่ไปไปเที่ยวต่อได้เลยนะคะแถมเรายังมีโปรโมชั่นให้แบบจุกๆคุ้มๆนะคะสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะคะอยู่ให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะด้านล่างนะหรือต้นคลิปพี่สามารถจิ้มลิงก์เข้าได้เลยเอามาดูฝ่ายด้านหลังกันบ้างด้านหลังโอ้โหอย่างสวยอย่างแจ่มนี่ให้ดูด้านล่างกันเลยนะคะให้ดูให้ดูด้านล่างกันเลยพี่จ๋านี่ ล้ออะไรยังอะไรยังครบนะนะคะสภาพด้านล่างนะนี่ อ้าวเห็นไหมนะคะไม่ได้มีถอดออกไม่ได้มีเปลี่ยนไม่ได้มีใดๆทั้งสิ้นไฟท้ายนะคะไฟท้ายนี่ บอกแล้วให้ดูสภาพอย่างสวยอย่างกริบไม่มีไอน้ำแน่นอนนะคะนี่ไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนร้าวนะคะเราเน้นความเดิมนะพี่นะเราเน้นความเดิมพี่จ๋านะคะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะคะกล้องถอยมาให้เรียบร้อยเอาเราเปิดท้ายให้ดูนี่ ว้าว อย่างกว้างนะดูดูภายนอกเหมือนจะเล็กนะแต่มันไม่เล็กนะบอกบอกเลยคันนี้นะตอบโจทย์นะแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในนะไม่อึดอัดนะคะไม่มีอึดอัดแน่นอนเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะตามหาเยอะนะพี่จ๋านะคะให้เร็วให้ไวเลยคันนี้อ่ะให้ดูเริ่มต้นเลยด้านบนหัวน็อตเห็นไหมสีเดิมสีแท้จากโรงงานนะนะคะไม่มีขยับนะคะไม่มีส่วนไหนที่จะขยับให้ดูโครงนะคะให้ดูโครงนี่นี่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่แหงนขึ้นข้างบนนะคะเม็ดอาร์คทุกที่นะคะทุกจุดนะเดิมหมดพี่เราท้าให้เลยเราท้าให้เลยพี่จ๋าพี่เข้ามาเลยนะคะถ้าอยากเห็นนะรีบจับรีบจองให้ไวนะ รถเจ็ดที่นั่งนะแล้วสภาพแบบนี้นะบอกเลยมีค่ะมีไม่เยอะนะเราหาที่ไหนไม่ค่อยได้นะนะคะแต่เพชรยนต์เราสามารถหาได้พี่ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าชอบแล้ว บี อาร์ วี เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งแล้วขนาดไม่เทอะทะไม่ใหญ่มากนะคะบอกเลยคันนี้นะ ใครได้ไปอย่างว้าวนี่เครื่องมือนะ เครื่องมือนะเครื่องมือเรามีมาให้นะติดตรงนี้นะเราไม่ได้เอาออกเลยนะเราเหน็บไว้ด้านข้างนี้นะพี่จ๋าบางทีเราหาไม่เจอนะบางทีบางทีบางรุ่นนะมันก็อยู่ข้างใต้ใช่ไหมแต่รุ่นนี้มันเป็นรถเจ็ดที่นั่งเรานี่ข้างๆนี้นะเปิดออกมาแง่อย่างนี้นะเห็นหมดเลยยังอยู่ครบนะนะคะให้เห็นเลยนะคะไม่ได้ถอดไปไหนบอกเลยโอ้สภาพยังแจ่มเห็นแล้วว้าวมากเลยคันนี้เห็นแล้วว้าวจริงๆนี่ ตัวหนังสือทุกสีทุกทุกตัวนะตรงรุ่นนะคะอยู่ครบนะอยู่ครบนะไม่ได้มีดึงไม่ไม่ไม่ได้มีเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะตัวหนังสือแท้ๆนะคะออกมาจากโรงงานพี่จ๋าจัดมามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะมาดูฝั่งมาดูฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะคะมาดูฝั่งด้านคนขับเห็นเหลี่ยมเห็นสีเห็นมุมไหมคะ นี่สีเหลี่ยมคมชัดสีแท้สีเดิมสีแท้จากโรงงานนะคะเรามาฟังรถนี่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 เห็นไหมจ๊ะนี่สีตรงนี้นะบอกเลยอยู่กล้าเคาะให้ดูเลยนะกล้าเคาะให้ดูเลยสีไม่ได้เป็นสีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฝากระโปรงหนักสีอ่ะไม่มีนะเนี่ยสีแท้สีเดิมฝากระโปรงแท้ๆเลยอยู่กล้าท้าให้ลองพี่ถ้าชอบแล้วนะถ้าอยากเห็นนะพี่จัดมานะคะพี่เข้ามาเลยนะคะมาลองนะถ้าชอบถ้าถูกใจนะพี่จัดมาเลยนะพี่อยู่อยากขายมากเลยรถคันนี้อยากให้พี่ๆได้ไปมากเลยเดี๋ยวอยู่พามาดูด้าน ด้านหน้าส่วนของห้องเครื่องต่อนะคะว่าเครื่องมันจะตรงไหมรถตัดแต่งเครื่องเราไม่มีแน่นอนนะพี่เครื่องตรงไหมเครื่องสะอาดไหมเครื่องแท้ไหมเราดูแลรักษากันยังไงลูกค้าชอบไหมบอกเลยลูกค้าบอกต่อเยอะแล้วลูกค้าเก่าเราเข้ามาเยอะนะคะอ่ะมาดูส่วนหน้าต่อไปกันเลยจ้า